เลิกงานแล้วนะคะทุกคนบ่ายสองเท่าไหร่บ่ายสองยี่สิบเก้านะคะ งานเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตหาที่ตั้งกล้องก่อน ขออนุญาตนะคะ แป๊บหนึ่งจะบอกว่า อ่าช่อนะเลิกงานแล้วทีเนี้ยวันนี้วันจันทร์นะคะ ทุกๆวันจันทร์ก็คือหนึ่งอาทิตย์อะช่อจะเก็บพันจะเก็บขวดอะไว้ อ่าอาทิตย์ไปหยอดอาทิตย์ละหนึ่งวัน ก็คือวันจันทร์แฟนจะไม่มารับเพราะว่าแฟนเขาจะไปเล่นดนตรีแล้วเรามีเวลาก็คือเราปั่นจักรยานแล้วไปมีเวลาไปเองไปไหนเองนะคะ เราก็เลยว่าวันนี้เราจะไปหยอดขวดนะคะ แต่สิ่งที่ได้อะไรรู้ไหมทุกคน ขวดฉันหายหมดเลยจ้ะนะคะ เดี๋ยวให้ดู ขออนุญาต นี่นะคะ นี่คือถุงถุงกระสอบของช่อนะคะ อันนี้ขวดนี้เป็นขวดที่เก็บอันนี้นะทุกคน อันนี้คือถุงกระสอบของช่อที่ช่อจะเก็บไว้ตรงนี้นะคะ มันจะอยู่ในมุมเนาะ อ่าก็คือตรงมันจะไม่มีกลิ่นเบียร์นะคะ เพราะว่าช่อจะมันจะมีอ่างน้ำตรงนี้แล้วช่อจะล้างกลิ่นเบียร์กลิ่นอะไรออกหมดเลย แล้วก็เอาไปเก็บไว้ตรงนี้นะคะ มันจะเก็บไว้ใน förrådet ได้นะคะเขาอนุญาตให้เก็บได้ แต่ต้องไม่มีกลิ่นเบียร์นะคะ ช่อก็เก็บไว้ในนี้ ทุกคนเชื่อไหมคนเชื่อไหมช่อเลิกไอช่อเลิกงานแล้วช่อก็จะมาเอาพันมาเอาขวดของช่อน่ะอ่ามาใส่ถุงขยะ ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะไปหยอดที่ อ่าอีกาเพื่อเพื่อที่จะไปหยอดที่ร้านค้านะคะ เพราะว่า อ่า เราอ่ะมันมันต้องได้ทุกอาทิตย์อยู่แล้วทุกคนถ้าวันไหนถ้าวันไหนนิดอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละทุกคนมันไม่มีนะคะ ช่อก็เลยโทรไปถามหัวหน้านะคะ ถามว่าใครเป็นคนทำงานชั้นช่อเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ นางก็บอกว่าเป็นพนักงานคนใหม่นะคะ ซึ่งมาจากอ่าอีกคนหนึ่งที่เขาฝากมา ช่อก็เลยตามนะคะ ช่อไม่ปล่อยนะคะอ่าบางทีเรื่องเรื่องเงินเรื่องทอง ถ้าช่อเต็มใจ จะเงินเงินหมื่นเงินพันเงินจะเงินหมื่นเงินพัน ช่อให้กินได้ช่อไม่ซีเรียสถ้าช่อพอใจ หรือว่าช่อ happy ในการที่จะให้ตรงนั้นนะคะ ช่อไม่ซีเรียสอยู่แล้ว แต่ว่าครั้งนี้มันเป็นการเหมือนอ่าขโมยอ่ะคือคุณมาทำงานแค่สองวันอ่ะเป็นน้องใหม่มาทำงานแค่สองวัน แต่คุณกล้าหยิบจับในสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าเป็นของใคร ทั้งๆที่ช่อเขียนชื่อไว้ด้วยนะ เขาขย้ำเขาขย้ำเขาอ่าขย้ำทิ้งอ่าเขาขย้ำชื่อช่อแล้วทิ้งนะคะ ช่อเก็บช่อเก็บมาแล้วล่ะทุกคนอ่ะอุ้ยตายแหกล่วง ออฟฟิศออฟฟิศน้อยอ่ะ แล้วทีเนี้ย อ่าช่อก็ไล่โทรตามนะคะช่อก็แบบเออเธอฉันขอเบอร์โทรคนนี้หน่อยฉันอยากจะคุยกับเขา ทำไมนะคะ คนที่มาฝากงานให้ทำไมเราก็บอกว่าอ๋อพันฉันหาย เอ่อพันฉันหายฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอาไปนะคะฉันจะโทรไปถามเขาว่าเขาเอาไปหรือเปล่าเดี๋ยวฉันโทรไปถามเขาก่อนเธอใจเย็นๆนะเราก็บอกโอเคนางก็โทรไปถามปุ๊บนางก็โทรมาบอกว่าเออช่อไอเขาเป็นคนเอาไปจริงๆเขาบอกไอ้ Phuthita หุ่นหุ่นทอหุ่นตอดินพันนริติดก็คือเขาเอาพันเธอไปจริงๆเราก็บอกหนู ช่อก็เลยบอกว่าให้เขาสวิตตังมาคืนช่อ นะคะนางก็แบบว่าเธอจะเอาเท่าไหร่มันไปหยอดได้เท่าไหร่ก็ให้มันสวิตกลับขึ้นมาให้หมดช่อก็เลยพูดอย่างนี้นะคะช่อเลยบอกว่า อ่าอันนี้เป็นเด็กของเธอใช่ไหมที่เธอมาฝากงานใช่ไหมนางก็บอกว่าใช่ฉันฉันเป็นคนฝากงานเขาเองช่อก็เลยบอกว่าเธอแน่ใจนะว่าเธอจะเอาคนแบบเนี้ยอ่าสกอร์คอมเมจบัตเมเดก็คือ เอามาทำงานกับเธออะ วันเนี้ยวันเนี้ยแค่วันวันเนี้ยแค่เขาเริ่มต้นเขายังมือไวขนาดนี้มาหยิบของคนอื่นทั้งๆที่ มีชื่ออยู่บนอยู่บนนั้นว่าเป็นชื่อของใครนะคะ นางก็เงียบสักแป๊บหนึ่งก็มีมีเบอร์โทรเข้ามา นางก็บอกว่าเออฉันชื่อนี้ชื่อนี้นะพูดภาษาอังกฤษฉันชื่อนี้ชื่อนี้นะฉันไม่รู้ว่าเป็นของเธอ เพราะว่าฉันเห็นมาสองวันฉันทำฉันไปทำงานสองวันชั้นเก้าฉันไม่รู้ว่าเป็นของเธอ ฉันก็คิดว่าไม่มีใครต้องการช่อก็เลยพูดอย่างนี้ช่อบอกว่า เธอต้องถามก่อน you have to ask first if you want to take some uh, if you want to take something from someone หรือว่าถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่างแล้วเธออยากเอาไปเธอต้องถามก่อน ไม่ใช่ว่ามึงเอาไปก่อนแล้วมึงมาถามทีหลังว่าเป็นของใคร มันไม่ใช่ แล้วทีนี้ช่อเลยบอกว่า uh, you not see is my name up ก็คือเราเขียนชื่อไว้ อ๋อ ฉันอ่านไม่ออกว่าเป็นชื่อของใคร แล้วขนาดนั้นมึงยังกล้าเรอราอีกเหรอ ขนาดนั้นแล้วยังกล้าจับอีกเหรอคะทุกคน แล้วทีนี้ช่อก็เลยคุยกับหัวหน้าอ่าอีกคนนึงนะคะ ช่อเลยถามว่าเธอจะเอาคนแบบนี้มาทำงานจริงเหรอ วันนี้เอาแค่พันชันไป ถ้าวันหน้าล่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไปทำห้องที่สตูสเตไอเขาถ้าเกิดว่าคราวหน้าเธอให้เขาไปทำห้องลูกค้าที่ลูกค้าอยู่แล้วไปเจอโทรศัพท์ หรือว่าไปเจอนาฬิกา หรือว่าไปเจออะไรก็แล้วแต่ของลูกค้าแล้วจ้วงไปอ่ะ เธอคิดว่าเขาจะเสียหายแค่คนเดียวเหรอ บริษัททั้งบริษัทเลยนะ เน่าทั้งบริษัทเลยนะ เราก็เลยพูดอย่างนี้นะคะ สรุป ไปไล่เขาออก ช่อบอกว่าช่อไม่ได้บอกให้เขาไปไล่ออก แต่ช่อให้เขาพิจารณาว่าเอ่อจะให้เขามาทำงานไหม ในความหมายของช่อก็คือ ถ้าไม่เอาเขามามาทำงานก็คือแค่ไม่ป้อนงานให้เขาไม่ต้องบอกว่าไอ้ฉันไม่ต้องการคุณแล้วนะ คุณไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ไม่ใช่แบบนั้นค่ะอีนี่ก็สมองน้อยจังเลยขออนุญาตนะคะ คือหัวหน้าช่อนี่สมองน้อยมากทุกคน ช่อก็แค่บอกว่าทำไมคำว่าไม่ไม่ให้คำว่าไม่ให้เขามาทำงาน คือคุณไม่ต้องป้อนงาน เพราะว่าคุณมีคุณมีหน้าที่ป้อนงานให้กับพนักงานนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้คุณไปไล่ออกแบบนี้ อันนี้ก็แบบพอเราพูดปุ๊บก็ พอพูดปุ๊บเหมือนไปกระตุ้นอะไรของนางปุ๊บนางโทรไปบอกเลยว่าไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ ฉันก็งงจ้ะแทนที่จะแบบว่าเออค่อยๆเป็นค่อย ๆ ไปนะคะ สรุปเหมือนฉันเป็นคนผิดนะคะเขาก็เลยคืออีกคนนึงก็บอกว่าเธอใจเย็นๆแค่นี้เองเขาก็เลยบอกว่าคำว่าแค่นี้ตอนเนี้ยเราพูดกับคนนี้ว่าแค่นี้ได้ ต่อไปเราจะบอกว่าแค่นี้กับลูกค้าอย่างนี้เหรอนะคะช่อก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอสวิตช์มาให้ฉันอ่าเงินที่พันที่เขาเอาไปเธอสวิตช์มาให้ฉัน นางก็ไม่สวิตช์เห็นไหมความคำว่าแค่นี้ของคุณอะเวลาฉันบอกว่าฉันต้องการของของฉันคืนอะคุณก็ยังไม่กล้าให้ฉันเลยถ้าฉะนั้นอย่ามาพูดคำว่าแค่นี้เองนะคะ เพราะว่าความรู้สึกความรู้สึกของคนเรามันต่างกันนะคะ อย่ามาพูดคำว่าแค่นี้ถ้าคุณไม่เคยสูญเสีย หรือว่าในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณไม่ได้มันมานะคะ อย่าพูดอย่างนั้นค่ะทุกคนช่อก็ใส่ไปนะจ๊ะเป็นแถวถึงจะเป็นหัวหน้าที่ประเทศสวีเดนถึงจะเป็นหัวหน้ามึงก็ต้องฟังลูกน้องค่ะ อะไรผิดอะไรถูกนะคะ บางทีหัวหน้าก็ใช่ว่าจะหัวหน้าก็ใช่ว่าจะดูดูอ่าเขาเรียกอะไรนะดูทั่วถึงว่าคนเป็นยังไงนะคะ เรื่องนี้นู่น ดังไปถึง reception ค่ะ reception ขึ้นมา เธอเหรอ Phuthita อ่ารู้จักชื่อฉันได้ไงคะ นี่เห็นป้ายเราคิดว่าเห็นป้าย ฉันได้ยินว่าเธอไปอ่าไปต่อว่าให้อ่าเรื่องกูดังจ้านะคะ สรุปเรื่องฉันดังอย่าบอกย่อเดียยอกฉันเองแหละเลยว่าอย่างเงี้ย ไม่ยอมนะคะ ทุกคน เราก็กลัวด้วยเด้อแหละ เราเราเราคนนึงแหละที่ที่กลัว ถ้าเกิดว่าทำงานกับคนประเภทนี้ที่แบบว่ามือไวนะคะ มือไวใจไวตาไวอย่างเงี้ย ไม่ไหวนะสาวนะคะ ปลาเน่าตัวหนึ่งปลาปลาเน่าตัวหนึ่งเหม็นทั้งแข็งนี่ก็ไม่เอานะคะ สาว เลิกงานแล้วค่ะ สามสิบเจ็ดละ <sighs> ได้ตังค์คืนแล้วค่ะทุกคนนางก็สวิตตังค์มาให้นะคะ นางบอกว่าจะเอาเท่าไหร่ช่อบอกว่าช่อไม่ช่อไม่เอาอะไรทั้งนั้นแหละช่ออยากได้เงินที่เธอเอาพันของฉันไปหยอด นางบอกว่านางหยอดได้สามสิบเก้าโครนนะคะช่อบอกว่าสวิตมาสามสิบเก้าโครนนางก็สวิตมานะคะ ทุกคนอย่าเล่นกับระบบช่อนะคะ หลุด <laughs> บางทีโมโหมากๆก็หลุด ไปทำงานก่อนนะ เอ้ยไปกลับบ้านก่อนนะคะ ไปละ